อ่ะ มาดูคนอมยา ตื่นสายแล้วยังมานั่งอมยาอีก วันนี้คุณนายตื่นสายนะคะนะเช็ดตาหน่อยนะคะอึ๊บหนักซักแห้งค่ะ วันนี้ไม่ยอมอาบน้ำ บอกหนาว ก็ต้องยอมเขา ยอมเป็นครั้งๆไป แต่ตอนเนี้ยอมยา <laughs> อ่ะ มากินข้าวต้มดีกว่าอุ่นๆ อากาศเย็นบ้านนาเกลือ อ่ะ กินข้าวต้มอุ่นๆนะคะ เมื่อเช้านี้ป้าออกไปตลาดแต่เช้าเลย ยังอมยาอยู่เลยค่ะ ดูอาการ แล้วก็ซื้อนี่ เห็นไหมคะ เต้าหู้อ่อนอีกแล้ว นี่ฝีมือป้า ป้าเขาก็จะดูแลเรื่องอาหารค่ะ วันนี้ลูกสาวมาป้าเขาก็เลยขี้เกียจทำเขาบอกอากาศมันเย็นออกไปซื้อมาให้กินกัน ออกไปตี 5เลยจ้ะ คนขยันของบ้าน อันนี้อะไรคะเนี่ย ขาหมูต้มถั่วค่ะ อ่ะ กองไว้ข้างๆ อุ้ย ขาหมูเปื่อยเลยเนี่ย เห็นไหม ลูกเขยซื้อมาให้นะเห็นป่ะ อ่ะ กินค่ะ คนซักแห้ง ปล่อยเขาเป็นพักๆค่ะ ปล่อยเป็นพักๆ เอาเร็วๆ เดี๋ยววันนี้ลูกหลานมา น้ำไม่อาบ แต่วันนี้ไม่มีวีรกรรมอะไรนะคะ เมื่อวานนี้ลูกสาวมา ลูกหมวยมา ใช่เปล่า ใช่ไหมคะ ไม่รู้ ใครมาไม่มีรู้สักคนหนึ่งอ่ะ
จ๊ะเอ๋
นั่น ใครอ่ะ <laughs> ใครอ่ะ ให้ทาย
จ๊ะเอ๋คะ
อ่ะ อันนี้หลานสาวมาแล้วเนี่ยอ่ะ
กินเลยเนี่ย
อ่ะ ดูแลหน่อยดิ เออ อ่ะ อมยาอยู่อ่ะ ยังไม่ได้กินยาเลยกลืนก่อน เกือกก็ให้ อ่ะ แมวรอตั้งนานแล้วเนี่ย เห็นนะ อันนี้ภารกิจหลัก อันนี้คือรีบอมยาเนี่ยบูบูอยู่ตรงนู้น เมื่อคืนนี้ไม่นอน ครึ่งคืนค่ะ ใครมาไม่รู้แล้ว เมื่อวานนี้ลูกหมวยมาบอกน้องสาวเฉยเลยอ่ะ งงๆนะคุณนายนะ <laughs> อ่ะ เอาเก้าอี้มาแล้ว เก้าอี้ตัวหลักค่ะ ไปไหนแล้วแมวงอนไปไหนแล้วไม่รู้ เดินเดินอยู่แถวนี้แหละ รอไม่ไหว แมวก็หูตึง ตาฝ้าฟาง เรียกก็ไม่หันแล้วอะอายุก็เยอะอยู่ 70-80 ปีแล้วถ้าเทียบกับคน คุณนายก็ 87 นะคะ วันที่ 29 แล้วก็ 30 31 พอวันที่ 1 ปุ๊บ คุณนาย 88 เลยค่ะ วันเดือนปีเกิดไม่มีนะคะ มีแต่พศ เพราะฉะนั้นก็เอาต้นปีแหละ อายุเริ่มต้น คุณนายอายุ 88 แล้วนะอ้าวมาแล้ว แมวชราหน้ามึน ทีนี้หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนนั่น ประจำที่แล้ว โอ้โห นาง จ้องค่ะ นางจ้องอย่างเดียวเลย <laughs> อ้ำ
ใช่
กลางคืนไม่นอน ก็งกเช้านี่ 9:30แล้ว
ใช่
พยักหน้าเรียกเนี่ย ตื่นไหมเนี่ย เนี่ยแมวรออยู่นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะตื่นกี่โมง ฮะ อ่ะ ลุก
ก็อาจจะจริงก็ได้มันจะโกหกเราทำไม
อ่ะ น่ะพยักหน้า
อืม
9:15น่ะ จะได้กินข้าวกินยา ปะ ดูมือเราซะก่อนจะกิดขนาดนี้ยังไม่รู้เลยปะ ทีกลางคืนบอกให้นอนนะ อ่ะหาว
อืม
โอ้โห หาว
ใช่ใช่
นี่ ขอบเตียงเนี่ย
แต่ถ้าอย่างพี่อย่างเงี้ย
มีแมวเห็นไหม
คือ
เนี่ย
พี่ก็ยังแบบ
ลุก
พี่ก็ยัง
ลุกเร็ว
ยึดมาตรฐานตัวเองอยู่ไง
ปะ
ก็เลยแบบเออถึงกูไม่มีแต่แบบ
เฮ้ย
กูก็ยังมีเวของกูแบบ
ลุก ลุกเร็ว
กู